ดิฉันนางสาวสิริภาคำมา รหัสประจำตัวนักศึกษา ห้าสี่ศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งหกสองสองศูนย์ห้าสี่ นะคะ วันนี้จะมาทำงานชิ้นงานอะไรก็ได้นะคะ แบบ Explode นะคะ เดี๋ยวเราไปดูชิ้นงานกันเลยค่ะ เดี๋ยวออกจากอันนี้กันนะคะ จาก จากนั้นก็เข้าไปที่โปรแกรม SolidWorks นะคะ
มึงว่า
รอก่อนนะคะแป๊บนึง ทำงานเยอะนะคะ ทำงาน SolidWorks เยอะมันเลยช้า
อีแจมึงมานั่งนี่
โอเค ให้เปิดชิ้นงานขึ้นมานะคะ เป็น Assembly ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะเปิดไฟล์ของเราขึ้นมาอยู่ที่ Document แล้วก็มาที่ SolidWorks นะคะ
กูลืมเอางานกูออก มันแก้ยังไงวะ มันต้องทำอะไร ถ้าดึงดึงวะ
อ่า วันนี้เราจะทำกังหันนะคะ เราเอาตัวขาออกมาก่อน
เออถ้าต้องประกอบชิ้น
ว่ามันรอดค่ะ มันรอด
ไม่ใช่ว่าอีแล้วกูใส่หัวด้วยกูต้องหา
หลอดสีม่วง อ่า จากนั้นเราก็ตัวใบพัดมันออกมา
ออกมาออกมาดิดึงเอาไว้ดึงได้ไหม
มันอยู่
เอาออกเลยเหรอต้องพูดแค่แล้วกูประกอบเพื่ออะไร
หาก่อนนะคะใบพัด โอเคนี่ใบพัดออกมาแล้วนะคะ
กูต้องไปโหลดงานในนี่เหรอ
จากนั้นเราก็จะ merge มันเข้าด้วยกัน mate ไม่ merge
ได้กู
mate มันเข้าด้วยกันนะคะ เราก็จะ merge พื้นที่หน้าตัด mate เออ ให้มันแค่สัมผัสกันนะคะ แล้วก็จะให้จุดศูนย์กลางมันอยู่ที่เดียวกันนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ง่ายมาก โอ้ยนี่หมุนได้แล้ว อย่างเฟี้ยวอ่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะเอ่อ insert knot เอ่อเรียกสกรูใช่ไหมออกมานะคะ เราก็เลือกแบบเลือกเอาตามใจชอบค่ะ อันนี้ขอเลือกเป็นแบบ Pinhead Cross นะคะ อ่า แล้วเราก็ให้ขนาดเป็น เอ็ม ห้า นะคะ เพราะตอนแรกเราวาดรูปให้ตรงรูมันเท่ากับห้ามิลลิเมตรนะคะ เอาตัวเดียวพอ โอเค จากนั้นเราก็จะใส่เข้าไปในรู ใช้เมทเหมือนเดิมนะคะ เข้าไปในรูเลยค่ะ ปึ๊บ กับทิป โอ้ เท่มาก จากนั้นเราก็เลือกพื้นที่หน้าตัดหลังนอนนะคะ กับตรงใบพัด แล้วก็เมทเข้าไป เรียบร้อย หมุนได้ แล้วเราก็จะ Explore view นะคะ แล้วก็เลือก ดึงมันออกมาทีละชิ้นนะคะ แล้วก็ดึงเราต่อมาเราก็ตามด้วยใบพัดนะคะ นี่ ต่อไปเราก็จะ Explore view sketch นะคะ เลือกระหว่างก้านกับใบพัดนะคะ แล้วก็เลือกระหว่าง สกรูกับใบพัดนะคะ แล้วก็ติ๊กถูก เดี๋ยวเราจะมาโชว์การประกอบให้ดูนะคะ โอเค หน้า นะคะ เลื่อนออกมาได้นะคะ โคตรเฟี้ยวอ่ะ แล้วก็เอาเอามันเข้ากลับเข้าไปเหมือนเดิม เรียบร้อยนะคะ นี่ใบพัดก็จะหมุนได้นะคะ แค่นี้เรียบร้อยแล้วนะคะ การประกอบชิ้นงานแล้วก็แบบ Explore View ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ